สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ในเกม Sakura School Simulator กันอีกเช่นเคยนะคะวู้ฮู้วันนี้นะคะเราก็จะมาพร้อมกับบ้านแสนสวยงามแล้วก็มาแจก ไอ ดี ให้ทุกคนนะคะ มาดูกันเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาชมบ้านหลังใหญ่ตรงหน้าเรานั่นเองนะคะทุกคน นี่อูตกใจนะตัวเองนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมแจก ไอ ดี ด้วยนะคะทุกคนนะคะอยากได้ ไอ ดี ก็มาดูคลิปนี้เลยนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันกันเลยนะคะว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรนั่นเองนะคะ นี่เปิดประตูบ้านไปนะคะ เจอสระน้ำค่ะนี่ อันนี้นะคะเราก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นอะไร อาจจะเป็นหินหรือว่าเป็นพรมหรือใช้เท้าก็ได้นะคะ คือเจ้าของสร้างเนี่ยไม่ใช่เจ้าของสร้างอ่ะไม่ใช่เรานะคะ เป็นคนอื่นเนาะแต่อันนี้อันอันนี้มันจะเข้ายากนะคะ ทุกคนเนี่ยเนี่ยทุกคนสังเกตเนี่ยเวลาทุกคนเอ่อแบบไปทำละครสั้นอะไรอ่ะทุกคนระวังตรงนี้นะมันจะเข้ายากเนี่ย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 แต่จริงๆมันเข้าได้ทุกคนแบบต้องใช้ความพยายามอ่ะแบบมันเข้ายากอ่ะทุกคนเนี่ยกว่าจะเข้าได้นะ เนี่ยตรงเนี้ยจริงๆมันเข้าได้ ทุกคนแบบต้องกระโดดนี่กระโดดอย่างนี้อ่ะทีนี้ก็เปิดประตูเข้าบ้านไปเลยอ้าวทุกคนตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของที่ตีกอล์ฟนั่นเองจะบอกว่าคือเจ้าของที่เขาทำนะคะ คือแบบทำออกมาได้สุดยอดมากเลยนะคะ ทุกคนสวยมากมาค่ะ อันนี้นะคะลวดลายของพื้นบ้านอะไรเนี่ยก็สวยมากเลยนะคะ นี่คือโซฟาอ่ะอันนี้ก็เป็นบริเวณห้องโถงนะคะ อุ้ยทำไมโต๊ะมันต่ำจังล่ะลูก ฮะทำไมโต๊ะมันต่ำจังอ่ะ เออ คือแบบเราเข้าไปเหยียบเลยได้เลยนะเออ เนี่ยเนี่ยมาค่ะ บริเวณต่อไปนะคะ ก็คือห้องครัวนั่นเองนะคะ เป็นห้องกินข้าว ห้องนั่งกินข้าวเนาะ นี่ก็จะมีผลไม้ส้มโอส้มอะไรให้เรากินนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบที่ทำอาหาร แต่ทำไมไม่มีเตาแก๊สเลยอะตรงนี้จะมีเตาแก๊สไม่ใช่หรอ ไม่เห็นเลยอะเตาแก๊สอยู่ไหนอะเตาแก๊สอยู่ไหนมาค่ะ ต่อไปอ่ะช่างมันเถอะ เดี๋ยวเข้าตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ มาค่ะ ต่อไป ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นชั้นบนค่ะ ไปดูชั้น อุ้ยแต่ทุกคนเริ่มบอกไปว่าบ้านเนี้ยประตูอะแบบกลมกลืนกับผนังมากเลยนะเนี่ยคือประตู และเนี่ยคือห้องอาบน้ำนะคะ ทุกคนก็จะมีชักโครกมีอะไรก็ไม่รู้มีกระจกแล้วก็มีฝักบัวแค่นี้นะคะ อ่ะวุ่นวายกันมาก วันนี้นะคะมาในธีมผมสีม่วงเสื้อสีฟ้านะคะ ต่อไปนะคะอันนี้ก็คือห้องน้ำชั้นบนก็จะมีกระจกกับอ่างล้างมือนะคะ ต่อไปก็จะมีชักโครกนะคะที่นั่งได้ ทำไมชักโครกมันใหญ่จัง เออ ชักโครกมันใหญ่กว่าบ้าน บ้านบ้านผู้หญิงคนนี้อีก อ่ะแล้วก็มีอ่างอาบน้ำไม่เหมือนห้องน้ำอันนั้นนะคะ มี นี่อาบน้ำสระผม มีอะไรอย่างนี้ ไปค่ะไปดูห้องต่อไป ห้องต่อไปนะคะ ก็จะเป็นห้องโถงใหญ่เอาแบบไว้ดูทีวีเนาะ ทีวีก็ใหญ่เกินหน้าเกินตา เออ ค่ะอันเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นแบบพวกระเบียงเนาะ นี่ก็ออกมาสูดอากาศได้ค่ะ สวยมากเลยอะเจ้าของเจ้าของบ้านน่าจะใช้เวลาแบบสร้างนานเนาะ เออ เพราะเนี่ยมันเป็นเกม เออ ก็น่าจะใช้สร้างนาน เนี่ยทุกคนมันกลมกลืนมากเลยอะทุกคนดูนะทุกคนดูนะ เนี่ยมันเป็นประตูแต่มันกลมกลืนมากเลยอะนี่ทุกคนเหมือนหน้าบ้านที่เราบอกเขายากเลย เนี่ย อันนี้ก็ออกยากทุกคน ดูดิ มันต้องกระโดดอะใครจะมาทำละครสั้น ใครจะมาทำอะไรอะทุกคนต้องตัดคลิปตรงนี้นะ ถ้าทุกคนอะจะเข้าตรงนี้ทุกคนต้องตัดคลิป เพราะว่า อุ๊ย เพราะว่าเพราะทุกคนต้องตัดคลิปออกมา เพราะว่า เออ ถ้าเราไม่ตัดคลิป คนดูเขาจะหาว่าเราเป็นบ้าว่า เอ๊ะทำไมไม่เดินตรงไปเลยทำไมต้องกระโดด เออ อย่างเงี้ย มาปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นโซนโต๊ะทำงาน ทำงานทำงาน เล่นโทรศัพท์อะไรอ่ะ นี่ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ นี่ จะบอกว่าสวยนะ แต่ว่าประตูอ่ะ ประตูตรงเนี้ยแอบเข้ายาก แล้วก็ประตูตรงเนี้ยกลมกลืนเกินไปนะคะ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นเตียงนอน นี่เตียงนอนใหญ่มาก ใหญ่กว่าข้างล่างอีก เนาะ ข้างล่างเป็นเตียงนอนใช่ไหม เออ ใช่ นี่นะคะ คุณมีเตียงนอนน่าจะสามห้องนะทุกคน แล้วก็อันนี้ทำไมโน้ตบุ๊กมันเป็นสีขาวและลูกลูกทำยังไงให้โน้ตบุ๊กมันเป็นสีขาว นี่ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งคือบอกเลยว่าเวลานะคะหรูหรามากเลยนะคะ ก็จบกันแค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย